โอ้ ใส่ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ ใส่งามเลยครับอ้วนดีครับอ่า โอ้ เสียดายใส่เงี้ยบ่โอ้ดินจนเหนียวแล้ว โอ้ ใส่สวยเลยพี่น้อง อ๋อ ใครอยู่ตัวนี้ หลังนี้โฟมจมอีกแล้วครับโฟมจมอีกแล้วมีรุ่นอีกแล้วครับ อยู่บ่ โอ้พี่ พี่มันดึงขึ้นมาพี่ครับพี่ ดึงมาพันอยู่พี่ อยู่บ่เหรอ ใส่ตัวมัน โอ้นี่อยู่อยู่อยู่โอ้ ปอดกำหัวบ่หุ่มเลยครับตัวนี้ปอดพี่น้อง ใหญ่แห้งใหญ่แห้งหุ่มไปพี่น้องเอ้ย ปอดเบิ่งพี่ โอ้พี่น้อง บักโลกลัวพุ่นแหละครับพี่น้องนี่ โอ้ สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนกันแล้วกันครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งทางแฟนเพจหากินเลาะทุ่งน้ำแน่กันแล้วกันครับผม เมื่อนี้กับมาพบพ่อพี่น้องอีกคือเก่าครับผม เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟม เหยื่อหอย แล้วก็เหยื่อ ปลาหมึกแห้งครับเมื่อนี้เตรียมปลาหมึกมานำครับเพื่อมันหาหอยยากครับ น้ำมันเริ่มลงอีกแล้วครับ เพราะว่าฝนบ่ตกมา หลายมือแล้วครับเขาปล่อยน้ำออกน้ำเริ่มลงไป อีกแล้ว จักสิมานประมาณยังไงก็รอรุ่นรอติดตามกันครับเมื่อนี้มาหมาย หมายต้นย่างตายครับพี่น้อง เขามาทาง ทุ่งสลาเขามานี่นะครับนี่ นั่นนะครับพี่น้องนั่นต้นย่างตาย ลงตั้งสามสี่ไม้บ่มีบ่องไซครับคนมันหลายครับไปพ่อบ่องใดก็พอแต่คนผมก็เลยขี่เลาะเขามาทางพี่ เอาครับไปใส่เบ็ดกันเลยครับผม ที่การใส่ก็คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ปลาหมึกมันสิตึงแล้วครับ เสียบไปเลยครับนี่ เราใส่ถึงน้ำไปแล้วมันก็ตึงครับ นี่แหละครับเกี่ยวเงี้ยก็ประมาณนี้แหละครับ ย้อนลงไปเลยครับตามช่อง นี่ครับข้างล่างโล่งๆนี่ มีตัวได้รุ่นแน่นอนครับ แต่ว่าอย่าลืมพันไว้แน่นๆนะครับเวลาปลามันกินสิได้บ่ได้ดึงหายครับ จากสามรอบก็พอแล้วครับเอา นี่ครับวิธีการใส่ง่ายๆครับ ใส่ไม้มาทางต้นตาลครับพี่น้อง มาทางนี้เขาใส่เหยื่อหอยครับ ทางคุณใส่เหยื่อปลาหมึกไปประมาณสิบกว่าหลังครับ รู้สึกว่ามันเงียบๆยันเขาช็อตปลาหรือปลาบ่กินเบ็ดครับเลยใหญ่ลงมาทางพี่ มาทางนี้ก็น้ำแห้งลงแห้งแล้วครับ หาหมองใส่หญ้าครับ น้ำเลยต้นตาลมาแล้ว เลยลงมาใส่ลงน้ำปลาหญ้านี่ครับอืมต้นตาลครับผม ใส่น้ำปลาหญ้าแล้วเราเอาแค่นี้แหละครับ พอได้รุ่นเบิ้ง มีแต่มีตัวบอ ทางนี้ใส่เหยื่อหอยนะครับ นะครับคอยมาลุ้นน้ำกันตอนยามครับ ครับหลังจากที่เราใส่เบ็ดเหยื่อหอยแล้วแล้วเราก็ มายามฟังทางเหยื่อปลาหมึกแห้งก่อนนะครับ ใส่ไว้ประมาณสิบกว่าลังนี่แหละครับไม้มันบ่ค่อยสวยบ่มีปลาบ่องปลาบ่อนเลยผมก็เลย ย้ายไปใส่ทางต้นตาลนะครับ สิมาประมาณนี้ก็ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับมีแต่มีตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ยามนี้แล้วก็ไปยามเหยื่อหอย เสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วครับ รอลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีแต่มีตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ ตามีแต่มีตัวบ่พี่น้องเอ้ย เหยื่อปลาหมึก โอ้ยบ่อยู่ ดึงเหยื่อไปกินซื่อๆครับหลังนี้ บ่อยู่ครับ หลังนี้มีรุ่นครับพี่น้องหลังนี้มีรุ่น สายตึงเลยครับนี่ แข็งตึงเลยครับจากสียูบ่ครับ รุ่นไปน้ำกันครับ โอ้ดึงมาพี่ครับพี่ พี่ พี่ดึงมาพี่ โอ้ อยู่บ่ โอ้อยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่อยู่กระชากมือแล้วครับกระชากมือแล้ว โอ้กระชากมือเลยครับ เนี่ยปลาหมึกครับ ผมทำงานแล้วครับอู้ อู้อู้อู้ ใส่สวยอยู่ครับ โอ้ ใส่ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ ใส่งามเลยครับอ้วนดีครับอ่า โอ้ เสียดายใส่เงี้ยปลาหมึกน้อยไปหน่อยครับ เรียบร้อยครับ แต้มแรกแหกหมานครับโอ้ อ้วนครับพี่น้อง กินลึกครับ อืม ได้ครับ ครับหลังจากที่เฮายามเหยื่อปลาหมึกแล้วเฮาก็มายามเหยื่อหอยต่อเลยครับพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกสิบกว่าหลังได้ปลาแต้มหนึงนะครับ วางเหยื่อหอยประมาณสามสิบกว่าหลัง เสียจากแต้มครับผม รอลุ้นไปน้ำกันครับ นี่ก็เที่ยงครึ่งแล้วนะครับเฮาออกมา ฮอดนี้สี่โมงเช้านะครับ ใส่เบ็ดแล้วหาโมงเฮายามเลยนะครับ ครับไปลุ้นน้ำกันครับเหยื่อหอยสิมีแต้มบ่ครับ ลุ้นหลังนี้น้ำกันครับ เหยื่อหอยครับ สูงมีอาการครับ โอ้สายตึงๆอยู่ครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งครับ อยู่ไอ้บ่ครับ เอ้ย ลากเอาพี่ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วครับโอ้เรียบร้อยไว้ดีว่ะ โอ้ใส่สวยๆ เรียบร้อยเลยครับ อืม โอ้กินเล็กน้ำบัดนี้ ใส่งามอยู่ครับ เนี่ยหอยมาแล้วครับแต้มหนึ่งครับเอาไล่มาแล้วครับ แต่ว่าเนี่ยหอยใส่หลายกว่าเนื้อปลาหมึกครับ หลังนี้โฟมจมเลยครับพี่น้อง หลังนี้โฟมจมเลยครับ รุ่นครับรุ่นครับโฟมจมแบบนี้ ผมว่ามีใส่แน่นอนครับ รุ่นครับ โอ้ โอ้สายเข่งตึงเลยครับโอ้ สายตึงเลยครับพี่น้อง รุ่นครับ ขอของไงวะ ไล่สายไปครับ ใช่หรอ พี่ดึงมาพี่ ดึงมาพี่ ใช่หรอ เสือกโอ้ เอา ใช่หรอ อยู่บ่ อู้ บ่อยู่พี่น้องเอ้ยหลุด อ๋อเสียดายนี่ อู้ บ่อยู่ครับ หลังนี้โฟมจมอีกแล้วครับโฟมจมอีกแล้วมีรุ่นอีกแล้วครับ อยู่บ่ อู้พี่ พี่มันดึงขึ้นมาพี่ครับพี่ ดึงมาพันอยู่พี่ อยู่บ่เหรอ ใส่ตัวมัน อู้นี่อยู่อยู่อยู่อู้ ปอดกำหัวบ่หุ่มเลยครับตัวนี้ปอดพี่น้อง ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง ใหญ่แห้งครับ กำหัวบ่หุ่มเลยครับโอ้โหบ่คิดว่า พ่อใส่โลครับไม้แบบนี้ โอ้ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วครับ ตุยแล้วครับผม พี่มันพัดแล้วมันขึ้นหายใจไม่ได้ครับ พี่ กำหัวบ่หุ่มไปพี่น้องเอ้ย อ๋อเบิ่งพี่ โอ้พี่น้อง บักโลกลัวพุ่นแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ เออ กินลึกครับโอ้เสียดายดิ โอ้ขนาดผมเอาไว้บ่โดนบันไดเลยนี่ เรียบร้อยครับอือตัวนี้ไหม สุดจัด ประหลัดบอกเลยครับ อือ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่เรียบร้อย แต่ละโฟมผม อืม อู้ขันต้นน้ำบรุษก็สิ รุ่นรุ่นนี้ได้ผมว่าเบ็ดล่าเลย หลังนี้มีอาการเนี่ยครับพี่น้อง ครับเบิ่งสายครับ สายตึงเลยครับพี่น้อง หลังเมื่อกี้เบ็ดล่าเลยครับอู้เสียดายครับ ตัวใหญ่ครับอยู่หลังเมื่อกี้โฟมจมแล้วมันไปอยู่ครับผมเห็นมันดิน กระชากโฟมเทีเดียวไปอาลาเลย เบ็ดล่าไปเลยครับ หลุดหลังนี้ครับ โอ้สายแข็งอยู่ครับพี่น้อง สายตึงอีกแล้วครับ เสียดายผมมาสวยพวกบุเศร้านี่เลย ใส่เบ็ดบหลายบันไดครับ ประมาณสี่สิบ กว่าหลังนี่แหละ สี่สิบห้าสิบหลังนี่แหละประมาณนั้นแหละครับ มาสายเหอะครับ ผมดึงมาพันพี่พี่ พี่น้อง โอ้พันเป็นอะไรล่ะ ใช่หรอ โอ้ดูดูดูพี่น้องโอ้โอ้ โอ้ โอ้ดินจะเหนียวเหรอ โอ้ ใส่สวยเลยพี่น้อง อ๋อ ใครอยู่ตัวนี้ กินลึกครับ ตัวนี้กินลึก บ่หลุดครับคันกินลึกแบบนี้บ่มีหลุด อู้เงาะดินจนเหงาหรอ พันอยู่ข้างล่างนะครับขึ้นหายใจบ่ได้ ตัดเสือกเลยครับ นี่ครับง่ายดี อู้ เสียดายตัวเมื่อกี้แห้งครับ เอ้า ตัวได้บ่อยู่กับปล่อยมันไปครับ ลุ้นกันต่อครับ ผลงานมือนี้ครับผม ใส่โลกลัวตัวหนึ่งครับ ใส่งามๆสองตัวใส่หน่อยตัวหนึ่ง ใส่เบ็ด สี่สิบห้าสิบหลังกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่ามันอยู่นะครับพี่น้อง มาสายเนาะครับวันนี้ก็เลยใส่เบ็ดบ่หลายปานใด มันจะแลนลงหาเบิ่งไม้เนาะครับ ไปมันได้กับพอแต่คน คนหลายแห้งครับ ก็เลยได้มาจบอยู่ไม้ต้นตาลนะครับ ที่แรกลงใส่ไม้ต้นย่างตายนะครับใส่เนื้อปลาหมึกแห้งได้สิบกว่าหลัง ส่งเงียบๆก็เลยย้ายมาต้นตาลครับ ถือว่า พ่อได้ หาไม้ฝากพี่ฝากน้องอยู่นะครับ ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนะครับถ้าแม่นใส่ข้างขึ้นก็อาจจะได้หลายกว่านี้อยู่นะครับ นี่ผมมาหอด สิบโมง ใส่แล้วหาโมงผมก็ย้ำเลยนะครับ แต่ทำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วนะครับเฮามาหาอยู่หากินนะครับเฮาบ่ได้มาซื้อเอานะครับ อะไรเขามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พันเตาหากินเลาะทุ่งน้ำในกันแล้วกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้พันเตาในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ผมพันเตาหากินเลาะทุ่งขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ